ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปนครปฐม นครนครปฐม นครนครปฐม สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากจังหวัดนครปฐม
ในโครงการ
ทททติดอาวุธความคิดภารกิจหัวใจใหม่ เฮ้
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันอุทกภัยในอนาคต
และร่วมกันฟื้นฟูจังหวัดของตนเองให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้อีกครั้งได้อย่างไร
อาม
อืม
น้ำท่วมครั้งที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะก็สร้างความเดือดร้อนมากเลยเพราะว่านะก็เปรียบเหมือนกับการสอบก่อนเรียนไงที่เราทุกคนไม่มีทั้งความรู้ไม่มีทั้งประสบการณ์ทำให้ผลที่ออกมานั้นก็อย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย อืมใช่ อืม ก็เดือดร้อนกันทุกคนเลย
ใช่ก็เลยผลที่ออกมานั้นก็ไม่ดีเท่าที่ควร
แล้วเราจะพาเพื่อนไปเรียนรู้การป้องกันและการฟื้นฟูค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อเราจะได้รับมือกับการสอบปลายภาคครั้งต่อไปหรือว่าน้ำท่วมในอนาคตนั่นเองค่ะ
อืม ใช่
อย่างแรกเลยนะคะ วิธีป้องกันของพวกเรานะคะ ก็คือการพวกเราจะสร้างชุมชนจิตอาสาขึ้นมา
อืม ใช่ โดยมีตัวตัวเราเนี่ยแหละค่ะเป็นแกนนำ
เป็นแกนนำใช่ค่ะ โดยเราจะอยากได้หน่วยราชการแล้วก็ชาวบ้าน
อืม
ตัวแทนชาวบ้าน แล้วก็บุคคลที่มีจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้เลย
อืม ทุกวัยเลย
ค่ะและสิ่งที่พวกเราจะทำกันนะคะ จังหวัดนครปฐมของเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นทางปลายน้ำนั่นเอง
อืม อืมทางไปน้ำซึ่งน้ำทุกอย่างจะมารวมที่จังหวัดของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำไงล่ะให้น้ำนั้นอะระบายออกไปให้เร็วที่สุด
วิธีของพวกเรานะคะก็คือรณรงค์ให้จิตอาสาของพวกเรานี้นะคะ ช่วยกันขุดลอกคลองแล้วก็เก็บขยะ
อืม ไม่อืมไม่ทำให้มันเพิ่มไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองแล้วก็เศษสวะต่าง
ช่วย ใช่ ใช่ก็ช่วยกันเคลียร์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้น้ำระบายได้ลงทะเลได้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ๆใช่เลยค่ะ
ส่วนอย่างที่สองนะคะ เราจะสร้างศูนย์ข่าวของชุมชนของเราค่ะเป็น
อืมใช่ การประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ การประชาสัมพันธ์คือเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ เราจะสร้างศูนย์ข่าวของจังหวัดนครปฐมของเราให้ข่าวในจังหวัดนครปฐมเป็นข่าวเพียงข่าวเดียวที่
อืม อืม
มีความแม่นยำและก็ถูกต้องด้วยล่ะค่ะ
ใช่ เพื่อการสื่อสารเพื่อการรับรู้ของทุกคนได้เร็วนะคะจะได้ป้องกันและเตรียมตัวได้ทัน
ค่ะ แล้วเราก็จะบอกข่าวก่อนน้ำท่วมนะคะ เป็นระยะเวลา สาม วันค่ะนี่ก็คือวิธีการป้องกันของจังหวัดนครปฐมค่ะ
อืม เบนแล้วเราก็ได้ไปลงพื้นที่สัมภาษณ์คนในชุมชนเลยนะ
ใช่ ในชุมชนวัดสารวันนั่นเอง
อืมซึ่งทุกคนอ่ะก็เห็นด้วยกับการที่เราอ่ะจะตั้งจิตชมรมอาสามาพัฒนาชุมชนของเขา
ใช่ เพราะเขาก็เห็นด้วยมากเลยนะ เพราะว่าของของเราจะได้สะอาด
ใช่เลยแล้วชุมชนของเราก็เป็นพื้นที่ปลายน้ำซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนัก
อ่าถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอีกเราจะทำไงกันดีล่ะ
ไม่เห็นยากเลยเบนเราต้องให้กำลังใจทุกคน แล้วเรียกว่าเราจะอยู่จะสู้หรือจะหนีซึ่งงามอ่ะแล้วที่จะอยู่และสู้กับมันไม่เห็นเป็นไรเลยเบนน้ำมาก็เปียกไง
งั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะคะ ที่ได้รับผลกระทบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลย กดแล้ว ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับเราที่พุทธมณฑลค่ะ
ใช่เห็นองค์พระสง่างามอย่างนี้เลยนะคะ ก็พุทธมณฑลบ้านของเราเองค่ะ
เย้
แต่พุทธมณฑลนะคะ ช่วงที่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ก็โดนน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม
ถึงกับหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติห้าสิบเซนเลยนะคะโหก็ถือว่าโดนน้ำท่วมเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็มีต้นไม้นะคะที่สูญเสียไปบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะพานะคะ เพื่อนๆไปดูกันค่ะว่าเราปรับเปลี่ยนแล้วก็ฟื้น
จะต้อง อืมฟื้นฟูกันยังไง
ใช่ค่ะ
และด้วยที่สภาพเปลี่ยนแปลงแห้งแล้งไปอย่างเงี้ยเราจะทำไงดีล่ะเบน
อ๋อ สภาพเปลี่ยนไปอย่างนี้นะ เราก็จะปลูกต้นไม้ที่สามารถโตได้เร็ว ใช้เวลาไม่นาน
อืม
อย่างดอกคุณนายตื่นสายไง คุณนายตื่นสายนี่ใช้เวลาโตเพียงแค่สองเดือนก็สามารถออกดอกสวยงามแล้ว เพื่อนๆลองคิดดูนะ ถ้าเกิดทุ่งแห่งนี้ ดอกคุณนายตื่นสายโตเต็มเลยนะ มันจะต้องเป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สวย่มากแน่เลย
อืม ใช สวยมากๆเลยค่ะ
การที่เราจะฟื้นฟูจังหวัดของเราให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ได้เหมือนเดิมนั้น ไม่ใช่แค่พวกเราค่ะ แต่เป็นเพราะทุกคนที่ทำให้มันสำเร็จ
จึงอยากจะขอมอบเพลงนี้แทนความรู้สึกทั้งหมด รู้สึกดีค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยถ้าในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่าง แต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่ไหน ว่าทุกครั้งใจฉันที่มีคือท้อ ท้อ ท้อ